สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆห้องเทพเทรดสั้นทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ พี่ๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะ เปิดศักราชนะคะของการวางแผนเทรดให้กับห้องเทพเทรดสั้นของเรานะคะ เป็นวันแรกนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแผนของวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2026 แล้วค่ะทุกคน หูยเร็วมาก 2026 แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าในตลอดทั้งปีนี้นะคะ เราจะมีการวางแผนนะคะ ให้กับพี่ๆทุกวันนะคะ แล้วก็จะลงคลิปให้นะจ๊ะ โอเค เริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับตัวแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของน้องเจอ 40 เนี่ย โดยรวมแล้วในภาพใหญ่ของพี่ๆห้องเทพเทรดสั้นเนี่ย เราก็จะไม่ดูภาพใหญ่กันมากใช่ไหม แต่ว่าในนี้เดี๋ยวจะดูแบบคร่าวๆ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดปีมา เพิ่งเปิด บางคนเพิ่งจะเริ่มต้นเทรดในวันจันทร์แรกนะคะ ก็จะดูภาพใหญ่ให้แบบว่าคร่าวๆแล้วกันนะคะเริ่มต้นกันที่ Time Frame Week ก่อนต้องบอกเลยว่า Week เนี่ยยังคงเป็นอยู่ในกรอบ sideway นะคะ ทุกคนยังคงอยู่ในกรอบ sideway และณตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านที่สำคัญนี้ได้เนาะ อันนี้คือเป็นดูในภาพรวมใหญ่ๆนะคะ ส่วนทีนี้ใน Time Frame ของ Day เนี่ยเทรนเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นค่ะทุกคน เทรนเนี่ยภาพรวมเดิมก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งใน Time Frame Day เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีกรอบ demand อยู่แถวประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติว่าน้องลงมาถึงเนี่ยเราก็สามารถใช้สัญญาณ confirm ของเราเนี่ยพิจารณาในการเข้าเทรดได้ และที่สำคัญเลยคือ ตรงแถว demand ตรงกรอบๆเนี้ยมีแนวรับนะคะ หรือว่าแนว throwback ที่สำคัญด้วย เพราะฉะนั้นจุดนี้ถ้าหากว่ามีสัญญาณสามารถพิจารณาในการเข้าเทรดได้นะคะ ส่วนด้านบนแน่นอนมันจะยังมีแบบเป็นโซนเป็นส่วนของการกลับตัวแถวๆนี้ใช่ไหมแต่เขาว่า test ไปหลายรอบแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเราดูในภาพรวมณปัจจุบันเนี่ยคือเทรนขาขึ้นค่อนข้างจะได้เปรียบ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะมีจุดนัดพบของเราก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าแบบขึ้นไปแล้วมีสัญญาณเป็นจ้วงอะไรอย่างเงี้ยโอเค ค่อยมาพิจารณาในการเทรด sell สั้นๆกัน แล้วค่อยมา buy ข้างล่างนะ อ่ะทีนี้เรามาดูจุดนัดพบที่สำคัญของแบบ time frame H4 H1 อะไรพวกนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็น time frame ที่เราใช้กันเป็นปกติอยู่แล้ว ใน time frame H4 ค่ะ จะยังเหลือไหม test ไปยังโอเค จะยังเหลือแนวต้านนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณตักให้ไป 24,900 แล้วกัน แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเข้าเทรด 24,900 สูงไป ถ้าสำหรับใครที่แบบเข้าเทรดด้วย โบของ HFM หรือว่าใครที่เข้าใน XTB เนี่ยก็ ยังไงก็ดูในเรื่องของราคานะคะ ประกอบด้วยละกันนะ อันนี้ 890 นะคะ จะเป็น high เดิม ถ้ามีสัญญาณ scalping เราค่อยเข้าเทรดกันนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ก็จะเห็นว่ามี demand ของ H4 อยู่แถวนี้ จุดแรกเลยจะเป็นจุดนัดพบแรกนะคะของ Time Frame Demand H4 ของเรา จุดที่ 2 ค่ะจะเป็นตรง OM เนาะของ Demand H4 เช่นเดียวกัน ซึ่งอยู่ในกรอบ Day เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตักกลับลบกรอบ Day ออกไปเลยละกัน เพราะว่าชาว scalp แบบเรานี่ก็คือ สั้นๆอยู่แล้วนะคะ เราเลือกกรอบเอาเนาะ แล้วก็จะมีจุดแนวรับนะคะ อยู่ที่ประมาณ 24413 จะเป็นแนวรับนี้จะเป็นโซนนี้นะคะ หรืออีกอันนึง จะเป็นแนวรับเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นแนว throwback เดิมที่ถูก test ไปแล้ว1รอบแหละ แต่น้องก็เด้งขึ้นไปแล้ว กลับลงมาเนี่ยเราจะมาเช็คสัญญาณ scalping กันได้อีกรอบหนึ่ง ส่วนด้านล่าง อยากให้แถวนี้ละกัน เพราะว่าจะเป็นจุดที่ demand เป็นเขาเรียกว่าจุดแนวรับที่เขาสัมผัสกันเยอะมากที่สุดนะคะ อันนี้สำหรับวันจันทร์เนาะ ไปดูใน time frame H1 กันต่อนะคะ time frame H1 เนี่ยณตอนนี้นะ ณ ตอนนี้เนี่ยยังคง จุดนี้เอาไปยัง เรียกว่ามาเฉียดเฉียดแล้วอะทุกคน เรียกว่ามาเฉียดเฉียดแล้วนะคะ ถ้าลงมาอีกทีนึงเราก็เช็คสัญญาณ scalping อีกสักทีละกันว่าน้องจะเอายังไง ว่าน้องจะไปไหม ถ้าไม่ไป เราก็รอมา test ข้างล่างตรงนี้กันแล้วกันนะคะ อ๋อ ลืมเปิดอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือน้อง EMA ทางหลวงหมายเลข 8 ของเรานั่นเอง ปึ้ง โอเค งั้นไปดูทางหลวงหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ทำอะไรให้อยู่ไหมนะคะ ณ ตอนนี้นะ ทางหลวงหมายเลข 8 กำลังจะก่อกำเนิดค่ะ แต่ว่ายังนะทุกคน ยังนะ ยังไม่ขึ้นไปนะคะ รอให้เป็นภาพนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวตาเปลี่ยนสีให้ ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ให้เป็นแท่งอิมขึ้น เราก็จะย่อแล้วเทรดบายกันต่อ ประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้ทางหลวงอะเริ่มจะเปิดแล้ว เดี๋ยวตาขอเอาเส้นนะขึ้นนิดนึง เริ่มจะเปิดเส้นทางแล้วค่ะ แต่ว่ายังนะคะ แต่ว่ายังเนาะ ทีนี้พอมาดูใน time frame H1 อีกสักทีนึง ยังเลยอะทุกคน ตอนนี้น้องมีทรงจะไปต่อนะคะ มีทรงจะไปต่อให้เลย ก็เดี๋ยวรอเปิดทางหลวง หรือถ้าลงมาอีกรอบหนึ่ง เราจะรอมา scalping แถวบริเวณด้านล่างนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยเข้าเทรดกันนะคะ ตามจุดนัดพบต่างๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตา พาไปเก็บภาพของ time frame H1 แล้วกันนะคะ time frame H1 จะเป็น feel นี้ แล้วก็เดี๋ยวไป scalping ข้างบน ต่อนะจ๊ะ ไปดูใน time frame เอ้ยไปดูในทองคำบ้างดีกว่า ทองคำเนี่ยขอดูเลยว่า time frame week เนี่ยปิดเป็นสี แดงนะคะ ปิดแดงนะทุกคนก็มีแนวโน้มของการแบบ เอ้ย อาจจะเด้งขึ้นแล้วก็ลงต่อหรือเปล่า แต่ที่เขาติดอยู่ก็คือเป็น demand ของ week เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็น EMA ของทางหลวงหมายเลข8ของเราที่เขาแบบ อุ๊ย ที่เขามา test แล้วก็พยายามที่จะรับอยู่นั่นเองนะคะ ใน week เนี่ยมันจะเหลืออีกหนึ่งอันก็คือจะเป็น demand ของ week ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าน้องลงมาถึงได้ ก็สามารถพิจารณาในการเข้าเทรดด้วย scalping ก่อนเป็นจังหวะแรกนะคะ ไปดูใน time frame เล็กหน่อยใน time frame day เนี่ย day ก็ปิดแดงนะทุกคนไอ้ day เนี่ยปิดเขียวก็จริงแต่เป็นเขียวที่รูดไส้ลง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าน้องลงมาถึงข้างล่างนี้เดี๋ยวเรารอ scalping กันนะคะ แล้วก็จะมีแถวแถวแนวรับแถวแถวราคาประมาณ 4264 ประมาณนี้แหละ ถ้ามีสัญญาณ scalping เราจะเข้าเทรดกัน ไปดู time frame เล็กกันเลยดีกว่า ทีนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น demand ของ time frame day เนาะ และจะบอกว่าก่อนหน้านี้คือเกิดภาพจ้วงนะคะ ก็คือมา test หนึ่งครั้งที่ demand day ลงมาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เห็นไหม RSI นะคะ ยกหัวขึ้นนะ ยกหัวขึ้นเห็นปะ แล้วก็ ปรับตัวขึ้นทีนี้ลงมาแถวๆที่เดิมอีกแหละ เราก็จะพิจารณาในการเข้าเทรดด้วยจ้วงอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยจ้วงอีกรอบหนึ่งนี้เป็นจ้วงของ time frame ใหญ่เลย H4 เนี่ยลงมาถึงประมาณ 127 พอดีพอดีนะคะ ถึง 127 พอดีเลย หรือแบบอุ้ยถ้าใครแบบว่าไม่ค่อยได้ถนัดดูจ้วงอะไรอย่างงี้ ก็จะเป็น demand ของ time frame H4 ก็ใช้ scalp ไปแล้วก็เดี๋ยวลงมาอีกรอบหนึ่งเราก็จะพิจารณาในการเข้าเทรดเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนถ้าสมมติหลุดลงไปเลย ก็จะไปรอที่ 4217 หรือว่า 4,200 ถ้ามี scalping เราก็เข้านะคะ เดี๋ยวไปตีจุดนัดพบใน time frame ที่เล็กลงกว่านี้ละกัน แต่ตอนนี้คือเกิดภาพจ้วงแล้วเรียบร้อย คำถามก็คืออันนี้ฝากเป็น trick ละกันเผื่อใครลืมนะคะ หัวจ้วงหัวเนี้ยเทียบกับอะไรเราถึงมองว่าสูง ต้องบอกเลยว่าพอน้องขึ้นไปแถวๆนี้ใช่ไหม เราเทียบกับ ตัวนี้เลยค่ะ ตัว im เนาะ เห็นไหมว่าน้องยกสูงขึ้นแล้วลงมาเนี่ยก็คือน้องไม่ตามกันนะคะ เห็นไหมตัวนี้นะคะก็คือเทียบกับ imbalance นะจ๊ะ ไปดูใน time frame H1 เดี๋ยวขอดู H4 ก่อน time frame H4 ค่ะ จะมีจุดนัดพบตรงนี้ 1 จุด เราสามารถพิจารณาในการเข้าเทรดด้วย scalping ได้ก่อนเลยจังหวะแรก จุดอีกจุดหนึ่งก็คือ 4448 นะคะ จะเป็นแนวต้านนะ แนวต้านนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็น 4460 จนถึง 4488 ข้างบนนู้นเลยนะคะ จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเล่น scalping ได้ ไปดูใน time frame H1 กันบ้าง time frame H1 นะ ปัจจุบันตอนนี้ เดี๋ยวนะ ขอดู H4 ก่อน H4 เป็นหัวจ้วงอีกรอบใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ ถึงระยะจ้วงแล้วนะคะ 61.8 ก็คือกรอบนี้ กรอบนี้ทั้งกรอบเลยถึงแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะไปจนถึง 113 แถวๆนี้เนาะ อ่ะ แถวๆนี้นะคะ เราจะย่อยลงไปดูว่ามันมีสัญญาณแท่งเทียนกลับให้เราหรือยัง ถ้าเราดูจากแท่งเทียนตรง 3 กลุ่มก้อนเนี้ย ใน H1 อ่ะ มีสัญญาณกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสัญญาณกลับตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ถามว่าลงมาจนถึงขอบล่างนี้อีกรอบนึงได้ไหม ได้นะคะ ตรง 4290 ตรงนี้ ถ้าน้องลงมาใช้สัญญาณ scalping ในการเข้าเทรด ขอดู M15 หน่อย โอเค ทีนี้ M15 ตรงนี้ต้องมองเป็นกลุ่มก้อนของการปรับตัวเบสนะคะ แต่ถามว่ามองได้ไหม มองได้ มันจะมีแถวๆประมาณ สำหรับวันจันทร์นะ ถ้าใครตื่นเช้านะคะ จะมีอยู่ที่ 4326 แล้วก็เดี๋ยวนะตักให้เป็นป้ายราคาดีกว่า นี่ 4326 แถวๆนี้ แล้วก็จะมีแถวๆตรงนี้ 4320 ที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ทางหลวงหมายเลข 8 ที่ถูกดันมาจากแนวรับที่สำคัญนะคะ ก็คือแนวรับนี้เลยเนี่ย ปิดยืนได้แถวๆ 4310 เอ้ย 4315 นะคะ ปึ๊บ นี่ รอย่อ แล้วก็เทรดบายกันต่อ แล้วกัน โอเค สำหรับใน H1 จะมีอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่าเป็นจุด scalping สั้นๆ ให้อีกทีหนึ่งจะเป็น supply ของ H1 ด้านบน ตรงนู้น แล้วก็จะมีตรงนี้ supply 4373 ด้านบนจะเป็น 4393 4373 4264อ่ะเนี่ยจุดนัดพบเต็มไปหมดเลยทุกคนจุดนัดพบเต็มไปหมดเลยเราก็พิจารณาในการเข้าเทรด กันแล้วกันนะคะ20กับ26จะเป็นทางหลวงหมายเลข8ที่เราสามารถจริงๆเราต้องมองว่าเราสามารถรันขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงด้านบนนี้นะตราบใดที่น้อง EMA ทางหลวงของเรายังคงช้อนอยู่นะคะยังคงสามารถที่จะย่อแล้วก็เทรด buy ไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทางหลวงของเราแบบเริ่มไปกดข้างบนแล้วอะไรเงี้ยเราจะไม่เทรดทางหลวงฝั่ง buy แล้วนะเราอาจจะเริ่มหันมามองแบบว่าทางหลวงฝั่ง sell แทนนะคะแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ว่าสำหรับตอนนี้คือมองแบบนี้มองประมาณนี้ว่ารอย่อแล้ว buy ต่อ รอย่อแล้ว buy ต่อ ต้องให้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง4314ตรงนี้เป็นกรอบทางหลวงหมายเลข8ทั้งหมดนะคะ อ่ะอันนี้ก็2ตัว2ตัวแล้วกันนะคะสำหรับ เช้าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะก็คือเป็นน้องทองคำแล้วก็น้อง DE นั่นเองแล้วเดี๋ยวแคปภาพส่งไปให้ในห้อง LINE นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ขอให้ แฮปปี้แล้วก็มีความสุขตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาในห้อง LINE ของเราได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของการวางแผนที่ ให้พี่ๆ14 วันนะคะถ้าอยากให้เพิ่มรายละเอียดตรงไหนอยากให้ขยี้ตรงไหนเวลาที่วางแผนเทรดเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกในห้อง LINE ได้เลยนะจ๊ะ